สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ ป้าดาวพามาย่างป่าเนาะ อันนี้เป็นป่าแห้งเจ้า ป่าไท้แห้งเนาะ เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย <laughs> แห้งแข็งปกเลย คะไต้คะไต้ สองตัวเนาะ อาตากไว้นอกคุณเจ้าเขาจะกินยามใดก็ได้เนาะ เมืองนอกเปิ่นบ่มีขายหรอกเจ้าป่าแห้งป่าอย่างพวกนี้เนาะ อยากกินเขาก็ทำเอาเอง แต่ก็มีมันเป็นป่ามาอย่างบ่ฮู้ แต่ป่าเป็นพวกป่าบ้วงป่าแห้งป่าหยังกับบ้านเฮาเปิ่นบ่จะมีขายจากเมืองนอก อย่างป้าดาวเป็นคนไทยป้าดาวเคยกินมันก็ ก็อยากจะกินก็ซื้อป่าสดมาทำเอาอีกอะ อันนี้ป่านี่ประมาณห้าหกวันแล้วนะเนี่ย ขาวโจ๊ะล้นเนี่ยป้าดาวทำสูตรลอยน้ำเกลืออย่างกับคนทำขายอะเจ้าปะสูตรป่าบ้วงอะ อันนี้เป็นตัวเลยนะนี่นะ บ่ขึ้นลงบ่ขึ้นลายอย่างเลยเหมาะขนาดเลย ป้าดาวย่างไว้ก่อนถ้าอันมันนานสุกเนาะวันนั้นหนึ่งลำขนาดเลยโอ้เดี๋ยวจะไปหาปลาตัวใหญ่ๆก่อน ที่ได้มาวันนั้นน่ะเหมาะหนึ่งเอาทำถึงอันกระดูกทำโครงมันน่ะเจ้าโอ้อร่อยทำต้องเอาโครงมันออกละเห็นขำข้างหนึ่งนั่นนะใจวิธีตัดตัดเอาไปตากแดดเอาอย่างเปิ่นทำขายเปิ่นจะและเป็นตัวเป็นโคกเป็นซีกเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะแต่เราทำกินเต๋านี่มันแปลกนะเวลามันห่อนมันลีคนเดียวมันมันห่อนมันลีคนเดียวมันแล้วเมื่อไหร่ปลาจะสุกเนี่ย ปิ้งปลาปิ้งปลาปลาดาวมีน้ำพริกท่านเจ้าน้ำพริกปลาล่าเนาะ น้ำพริกปลาล่านุ่มนี่แหละ ใจพริก ลุกแต่นะปลาดาวไม่ใช่อู้จู้หนะเนี่ยเนาะตำเอาไว้ในถ้วยนี่แล้วเจ้า นี่เนาะน้ำพริกเนาะ น้ำพริกปลาล่าแห้งอร่อยหอม น้ำพริกปลาร้า ผักก็อยู่ในตู้เป็นมะเขือม่วงมะเขืออย่างเนาะโอ้เอาออกมาโซมันก็เติกเนาะ ปิ้งป่าก็คือปิ้งป่านี่แหละปลาดาวนี่นะ ไทยที่ไหนจะมักกินกับปิ้งป่าเจ้า <laughs> มันก็ต้องมีผักมีหยังมันเนาะ แต่ป้าป้านี่มันกินแน่ กินแต่ป่านะ ถ้าใบยาคือแย่งกันคนละตัวเอียกะ <coughs> แต่ป้าป้านี่ผมเอาหลอกหัวมันเนี่ย ก็เดี๋ยวไปจะแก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 ะเอาแต่เนื้อมาอันน่ะ หม้อหุงข้าวสุกละอีกอะอืม พอมันสุกแล้วมันก็ดังหม้อหุงข้าวนี่นะ อืมคือปกติเลย ป้าป้ามากับเขาเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ทอดไข่ดาวเปิ่น <laughs> ไข่ดาวปลาหมึกปิ้ง แต่ไม่ได้ทายหรอกของพวกนั้นเนาะ <coughs> นี่เนาะถึงได้บอกว่าบ่จะกินกับป๋าอีเนาะ เออกับข้าวในบ้านนี่แล้วกินสองคน กระทะที่หันข้างๆนี่เป็นกระทะทอดไข่ เอาไปวางที่โต๊ะกับข้าวก็บ่ได้ เพราะปลาดาวมันทอดตะกี้นี่ก็ทอดก่อนหน้าแล้วกระทะมันห่อนอยู่ ก็เลยเอาวางไว้บนเตานี่ ปิ้งปลาปิ้งปลา มันหอมหอมเนาะปลาแห้งนี่เนาะ ก็เลยจะออกไปหำอยู่เนี่ยเนี่ย วันนี้ป้าป้ายุด ไปหาปลา สดๆตัวใหญ่ๆในตู้มันมีสามตัวใหญ่ก่อนนะ แต่มันอยู่ในสองแข็งนะ เอ๊ะเดี๋ยวไปห้างเพ่ดีกัน ป้าดาวเวลาถ่ายคลิปป้าดาวดูอู้สัพเพเหระเนาะ แต่ป้าดาวมันจะได้ว่าอย่างเขาไผ่ป้าดาวอู้เรื่องส่วนตัว <laughs> อู้แอลฮันแอลนี่เองกันเนาะ ถ้าอู้กับปิ้งปลาปิ้งปลามันน่าเบื่อมันก็ เออ เจือกะคนทำกับเขานี่ ต้องอู้นั่นอู้นี่โดยแต่ป้าดาวมันไม่มีภาพประกอบ เพียงแต่ป้าดาวบอกที่อีก็ทุกคนก็ถึงหูแล้ว <coughs> เพราะเคยหันบ่อยๆเนาะ ซื้อมาตากกันดูเจ้าอากาศเย็นๆลำเนี่ยเอาลอยน้ำเกลือเจ้าลอยน้ำเกลือ สัก แล้วแต่ สูไผ่สูมันเนาะแต่ป้าดาวลอยน้ำเกลือประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอาออกมาหลวดน้ำบาดายหำกำหนึ่งแล้วก็ไป คลุก กับอัน น้ำปลา น้ำปลานิดนึง ก็ใส่นั่นนะแล้วก็เอาไปตาก ตอนที่แจ่น้ำเกลือเอาออกมาแล้วก็เอาหลวดน้ำบาดายกำนะเจ้า ถ้ามันบ่เยอะก็บ่ต้องเอาใส่กะละมังก็ได้เปิดน้ำก๊อกให้เจ้าล่าง แบบล่างเอาน้ำเกลือออกตั้งนอกเนาะ ถ้าไม่ใส่น้ำปลาก็ใส่ซีอิ๊วก็ได้ สิไปใส่เยอะนะเจ้ามันเค็มเพราะน่ะน้ำเกลือมันอยู่ในในตัวปลาอยู่แล้ว มันจะเค็มมันจะเค็ม ป้าดาวทำบ่อยป้าดาวหู้สูตรเนาะหู้มือ โอ้ป้าป้ากินข้าวอันจ้อนกระทบถ้วยตั้งทิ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 ้ง อืม คนเฒ่าน่ะกินข้าวอันจ้อนไปอันกระทบถ้วย เปิ้นกินในห้องของเปิ้นผู้นั้นน่ะ <laughs> แต่ป้าดาวไม่ได้ปิดประตูเลื่อนนั่น ขอสุมาเถอะเจ้าอีกอ่ะ ซื้อมาทำกันดูเจ้าเนาะง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าป่าปิ้งป่าแห้งแต้ๆเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยหอมเอากับน้ำพริกเจ้า ทำกันดูปิ้งกันดูเนาะอากาศเย็นๆป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ จะได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ